เปิดคลิปก็มาเลยจากความวุ่นวายบังเกิดไฟไม่มี มองไม่ค่อยเห็นนะมันสะท้อน แต่ถ้ามาเห็นของจริงแล้วสวย น่ากินเชียว ต้นเชอร์รี่คุณผู้ชม อันนี้เชอร์รี่ อันนั้นลูกแพร แล้วก็อันนั้นก็เป็นต้นเชอร์รี่เหมือนกัน ปีนี้โตผิดหูผิดตา ลงมาหลายปีแล้วนะคะ ปีนี้น่าจะได้กินผลเยอะ ต้นนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูต้นข้างหลัง ดูลูกแพรลูกแพรกำลังจะออก โอ้ยคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นเม็ดแดงๆไหมเต็มต้นเลยน่ะ โอ้ยปีนี้ได้กินแล้วได้กิน โอ้ยได้กินเยอะด้วยปีเนี้ย ดกมาก อันนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ แต่กินได้อยู่ อืม อืม ยังไม่แดงเท่าไหร่แต่หวาน อือหือ ปีแรกเลยนะเนี่ย ออกดกขนาดเนี้ย อืม เด็กๆยังไม่เห็นนะเนี่ย โหยคุณผู้ชมเยอะมาก ไม่ต้องซื้อเขากินแล้วจ้า ก็หยุดไม่ได้ อือหือ อือหือโอ้โหมุมนี้เห็นเยอะ โหไอ้ตรงสูงๆนั่นนี่คุณผู้ชม ตายแล้ว จะเอานู้นหยิบไม่ถึง โอ้ยอุดมสมบูรณ์มากต้นนี้ เดี๋ยวซิลินจะต้องไปซื้อไอ้ตัวที่เกี่ยวอะ ที่สอยที่สอย โอ้ยอลังมากโอ้โหปีนี้ได้กินสะใจ สมแล้วที่ซื้อมาปลูก อือหือ ส่วนต้นนี้คุณผู้ชมต้นแอปเปิล แอปเปิลก็ออกแล้วแอปเปิลนี่จะออกรุ่นรุ่นเดียวกับลูกแพร ต้นเล็กๆแต่ดกอยู่นะเออ ต้นนี้ลูกพรุน คุณผู้ชมพรุนเขียวยังอ่อนอยู่ โหย ดกเหมือนกันนะเนี่ยนี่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  นี่นี่นี่อ่ะถึงไหม พรุนสีเขียว กี่อย่างแล้วนะเมื่อกี้มีลูกแพร ลูกแพรลูกเชอรี่ ลูกแอปเปิลสามอันนี้พรุนสี่อย่าง ต่อไป ลูกอันนี้นะคะ อย่างที่ห้ามาลาเบน กำลังจะออกเหมือนกันคุณผู้ชมต้นเล็กแต่ดกเต็มต้นอันนี้ ผลไม้ในบ้าน อันนี้ไม่ใช่แมวซิลินนะคะ แมวที่ไหนมาก็ไม่รู้มาชอบมาอยู่บ้านซิลิน มันก็น่ารักดีนะ เชื่องนะเนี่ย เชื่องตัวเบ้อเร่อเลยอะตัวนักหนักแมวฝรั่งเนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดคลิปก็มาเลยจากความวุ่นวายบังเกิดไฟไม่มี ร้านไก่ร้านไก่หมุนก็เปลี่ยนเครื่อง เอาเครื่องไก่หมุนไฟฟ้าใหญ่กว่าเดิม ใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเลย หายนะบังเกิด ไฟตัด เจ้าหน้าที่มาดูแล้วคุณผู้ชม นี่ต้องไปเอาแก๊สมานะ ฝนก็ตก เอาผัดของก่อน
Bonjour. Bonjour.
Bonjour.
Ah ouais, ça change.
Allez. Parti.
Partir un jour.
Ah, mon les Est-ce que tu peux sortir celui-là, s'il te plaît?
Regretter.
โอ้ โอ้
Euh, je vais l'enlever ça, je vais... Ah bah non.
Moi, je vite fait chaud d'abord.
Je vais le mettre dans la voiture, je pense.
เออ คุณผู้ชมอุตส่าห์เอาตู้เย็นมา อุตส่าห์เอาตู้เย็นมาตื่นแต่เช้า ทำซูชิเรียบร้อย ฝนก็ตก ออกมาก็ไม่ได้ใช้ โหอุตส่าห์ยกมาหนักก็หนัก Faut pas mettre dedans l'œuf, c'est euh, mayonnaise.
Donc je voulais mettre un pain de glace.
Oui.
Oh oui.
Ou mettre avec les mêmes.
Hein?
Mettre avec les mêmes. อืม ที่ก็ไม่ค่อยมีเอาโต๊ะเล็กมาวางไม่ได้ จ้ะ เม็ดสลัดวากาเมะ
T'as pris des petits pots pour les salades wakame?
Oui.
C'est ma fille.
Là. Me donner bidon l'eau, s'il te plaît.
Elles ont la lumière là-bas.
คุณผู้ชมนู่นปีนไปซ่อมตรงนู้น มาแล้วไฟ
C'est bon, là-bas.
บองเซ่ฟิโก้ ดงลง
Il va y avoir un, un pourvu un moment.
Hello.
Bonjour.
Ça va, t'as du courant?
Ça y est, ça vient d'arriver.
Bah oui, je vois ça. C'est quoi tes petits trucs là?
C'est salade de choux.
Voilà. Merci monsieur. Le tomate, il n'est pas, il est pas fameux, mais non, on a rallumé. Moi, je ça, j'étais arrivé. C'est parti pour une semaine et j'avais mis avant-hier, j'avais mis un petit peu de j'ai descendu à dix-neuf dans les maisons.
มองไม่ค่อยเห็นนะมันสะท้อน แต่ถ้ามาเห็นของจริงแล้วสวย น่ากินเชียว
Il a allumé, euh, il a dix minutes, un quart d'heure après, il s'est monté bien
Grand, hein. Bon, là, il est peut-être au sud, au, enfin à l'ouest.
Ouais.
Et
มาถึงช่วงท้ายคลิปเลยนะคะ คุณผู้ชมที่รัก ต้องขออนุญาตเดี๋ยวจบคลิปแบบดื้อๆเลย เพราะว่ามันหมดแรง <laughs> ไม่มีแรงจะทำอะไรไปต่อแล้วนะคะ รู้สึกว่า มัน พลังมันหมด ซิลิน จะต้องไปพัก ต้องพักเลย ไม่พักไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าซิลินจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน พาเด็กๆไปเที่ยวด้วย จะได้มีเวลาอยู่กันในครอบครัวนะคะ พ่อเลี้ยงจะพาไป ฉลองครบรอบแต่งงาน สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็เป็นวันแม่ฝรั่งเศสด้วย แล้วก็เด็กๆก็มีช่วงจังหวะที่หยุดไม่ไปโรงเรียนด้วยนะคะ เราจะไปเที่ยวกันทั้งหมด สามวัน สองคืนค่ะ ซิลินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกับเราด้วยนะคะ ลาเลยค่ะคุณผู้ชม ซิลินต้องขอตัวไปนอน พักผ่อนจะไปนอน จะนอนให้เต็มที่ จะนอนกินบ้านกินเมือง ตื่นมาแล้วก็กินกินแล้วก็นอนต่อ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหน สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต <sighs> นอน ต้องการนอน ตื่นสัก สิบเอ็ดโมง ตื่นมาค่อยกินข้าว ข้าวเช้า กินข้าวเช้าเสร็จ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ต่อกินข้าวเที่ยง <laughs> กินข้าวเที่ยงเสร็จนอนต่อ <laughs> เฮ้ย ตัวเบลอเลย
Ça pique.
ทรงโซโซซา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 ทรงวิซาร์อู
Là, en dessous.
อุ้ยอุ้ย นี่หน้าเขาอยู่ตรงนี้ หลบ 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 นี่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 หน้าเขาดำๆตรงนี้นี่ อยู่ในสวน ธรรมชาติมากบ้านฉัน
Oh.
No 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 no
Ah, mais il va peut-être sortir.
Ah bon?
Mais oui. Chut. Non.
Il peut courir. เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว Sa maison où?
Oh, il doit être sous les... sous les palettes là-bas, je pense.
อ่า
Ça bouge beaucoup, ça.
อุ้ยมีเสียงด้วย Attention, tombé! Laisse rentrer à la maison.
Ah, ça pique.
<laughs> พ่อเลี้ยงบอกมันทิ่มมือ แล้วก็ไปอุ้มมาทำไม <laughs> อุ้มให้เมียดูไปไปไปเอาไปวางไว้บ้านเขาอ๋อ มันออกมากินอาหาร อาหารไก่คุณผู้ชม